เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาสหไทยสมาคม ในพระบรมมหาราชวัง ทรงเจิมเทียนพรรษาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัย และพุทธเจดียสถานตามพระอารามหลวงในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยเทียนหล่อใหญ่ สามสิบเก้า ต้น และเทียนสลัก สี่สิบแปด ต้น ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เฝ้ารับพระราชทานเทียนพรรษา เพื่อเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาในเทศกาลเข้าพรรษา ณ วัดศรีอุบลรัตนาราม อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี และนายสมศักดิ์จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เฝ้ารับพระราชทานเทียนพรรษา เพื่อเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาในเทศกาลเข้าพรรษา ณ วัดธาตุ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น